สวัสดีครับ กราบสวัสดีผู้ที่มีใจรักเสียงพิณนำกันทุกผู้ทุกคนครับพี่น้อง มาพ้อ EP ที่ 3 ครับผม EP นี้สิบอกโน้ตไปนำนะครับเด้อ ตามคำขอของมือใหม่หลายๆท่านที่ทักมาว่าบอกโน้ตนำแนวซั่น ผมก็สิเสียสละเวลาเล็กน้อย <laughs> ทำการบ้านเขียนโน้ตมาให้ เพื่อเป็นความเอาใจมือใหม่ครับผม สำหรับผู้ที่บ่ทันฮู้โน้ตก็ศึกษาไปนำกันนะครับพี่น้องเด้อ เป็นต่างฝึกฝน ต่างฝึกฝนเจ้าของไปนำ ทดสอบความสามารถเจ้าของไปในตัวครับ เพื่อเป็นการเสียเวลาครับผม ผมสิบอกเป็นวรรคเป็นวรรคเป็นตอนไปนะครับเด้อ เอาวันนี้เอาจักสี่ตอนพอ สี่วรรคพอครับผม เขียนโน้ตไว้ลายกระจาเลย มุ่นอีปุ้ย <laughs> แต่เอาไปมื้อละสี่พอ เริ่มแล้วครับ ขึ้นเวที เพลงสายมีลามีครับผม <coughs> ลามีซอนลา ลามีซอนลา อีกสองรอบ ลามีซอนลา ทีลาซอนลามีซอนลา นี่คือวรรคที่หนึ่งครับ แล้ววรรคที่หนึ่ง อีกรอบหนึ่ง ต่อไปวรรคที่สอง อีกรอบหนึ่ง โดทีลาที โดทีลาซอน ลาซอนฟาซอน ลาทีลาซอน ซอนโด <laughs> โดเดโดดี ต่อไป วรรคที่สาม โด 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 โดสี่รอบ โด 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 โดคักๆโลด เล โด ที โด เล ที โด เล โด ที โด เล ที โด เล ที เล โด โด เล เนี่ยครับ เอาเท่านี้พอ เดี๋ยวยาวหลายสิจำบ่ได้นะครับเนาะ เดี๋ยวผมสิดีดทวนให้รอบหนึ่งครับ ฮอดนี้นะครับเนาะ เอาฮอดนี้พอนะครับเนาะ เดี๋ยวจะมาพ้อในคลิปต่อไปครับผม เอาคลิปนี้ไปศึกษาหาความรู้ครับ ไปศึกษาไปฝึกฝน เอาให้คล่อง แล้วก็จั่งมาต่อคลิปต่อไป สวัสดีครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยครับ สวัสดีครับ